อ่ะโอเคก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับนะวันนี้กลับมาเจอมาเจอกับบางเช่นเคยนะวันนี้อยู่ในเกม Fortune Tiger นะหรือว่าพยัคฆ์แห่งโชคลาภนะครับเกมเสือจากค่าย pg นะฮะ แล้ววันนี้มีคนขอเกมนี้เข้ามานะวันนี้บางเริ่มต้นมากับทุนสามร้อยนะ มามาลุ้นกันว่าสามร้อยนี้จะปั้นได้เท่าไหร่หรือว่าจะหมดนะ ขออนุญาตเปิดไปที่ bet ยี่สิบก่อนเลยแล้วกัน สิบหมุนสิบทีนะถ้าดีค่อยขยับ bet นะฮะ มาลุ้นกันว่าวันนี้จะโดดดีหรือเปล่านะครับโอ้โหมาก่อนเลยแปดร้อยสิบสองดอกแรกนะฮะ เมื่อกี้คูณสิบหรือเปล่า โอ้โหคูณสิบคือรู้เรื่อง แปดพันหนึ่งร้อยยี่สิบ ครับทุกคน โอ้โหที่ตำลึงตัวแพงมานะ แล้วดอกเดียวคือ แปดพัน เลยทุกคนยังไม่ถึงหนึ่งนาทีนะคลิกแรกนะ โอเคแล้วโดดไปเรียบร้อยใส่ส้มมาคูณสิบ โอเค เดี๋ยวได้อยู่หกร้อยนะครับ โอ้โหแล้วจะถึงหมื่นแล้วนะทุกคนนะ ขอยังขยับ bet เลยแล้วกัน bet ยี่สิบมาแล้วนะครับโดนตำลึงตัวแพงเข้าไปนะ bet เมื่อกี้ bet ยี่สิบใช่ไหมเอา bet สี่สิบแล้วกัน ดูตารางงานจ่ายนิดหนึ่งด้วย ตำลึงแพงสุดนะโอ้โหแล้วได้ของดีมาด้วยไงของดีคูณสิบ อ่ะหมุนเองแล้วกันนะ โดดไหมเรียบร้อยครับถุงเงินถุงทองมา คูณสิบจะได้มาลุ้นหรือเปล่านะ ปั๊บเลขสามช่องเพื่อน ปึ๊บปึ๊บช่องสุดท้าย โอเค สี่ร้อยคูณสิบก็ต้องสี่พันนะรางวัล super mega นะโอ้โหเกมเสือนี่มาดีนะ มาดีตั้งแต่ตอนแรกเลยนะครับ ปกติช่วงแรกๆที่บางเล่นเนี่ยมันมันไม่เข้านะ ไอซีหมุนไปหกสิบ เปิดโทโบด้วยนะครับ ปั๊บโอ้โหสามพันสี่ร้อยห้าสิบหกคูณสิบดอกนี้ ได้มาสามหมื่นสี่พันห้าร้อยหกสิบนะฮะ ปั๊บโอ้โหแล้วโดดต่อเนื่อง โดดแบบต่อเนื่องนะดูนะ ปึ๊บ ประทัด โอเคก็ถือว่าใช้ได้ถ้าคูณสิบนะ โอเคคูณสิบได้มาสามร้อยนะสามร้อยคูณสิบได้มาสามพันนะครับ เออสำหรับคนที่อยากได้ตารางคูณ วี พี สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับ อยากให้บางรีวิวเกมไหนก็สามารถคอมเมนต์กันมาใต้คลิปได้เลยนะ สำหรับคนที่เข้ามารับชมใหม่ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้บังด้วยนะครับโอ้โหถุงเงินมาอีกแล้วคูณสิบหรือเปล่า ขาดอีกสองช่อง ปึ๊บช่องท้าย มาไหมมาอยู่โอ้โหแล้วมารัวๆนะ มารัวๆนะโอ้โหช่วงเวลานี้แนะนำนะเกมเสือนะรีบเข้ามาจัดกันได้เลยนะดูนะ รับรองไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ ได้มาหกพันนะ เอาเป็นหกสิบมาแล้ว ขออนุญาตเปลี่ยน bet เลยแล้วกันนะ โอ้โห นี่ไม่ต้องโดดไม่ต้องคำนวณอะไรเลยนะ คูณสิบมาอีกแล้วนะนี่หมุนนอกนะ ได้มาอีก สี่หมื่นห้าพันสามร้อยหกสิบ นะครับ โอ้โห แล้วแตกแสนไปเรียบร้อยวันนี้ เอาเป็น bet สี่ร้อยแล้วกัน เกมนี้ bet สูงสุดอยู่ที่ ห้าพันนะ โอเค เอา สี่พัน ก่อน สี่ร้อย ก่อนแล้วกันนะดูนะ ปั๊บ โดด ไม่โดด ไม่โดดแต่มีส้ม ได้มาสี่ร้อยนะครับ ปั๊บ ปั๊บ โอ้โห เต็มจอเต็มแผงเต็มเบลอีกแล้วทุกคน สุดจัดประหลัดไม่ได้บอกนะ นี่บังบอกเองนะ เกมเสือนะฮะ ได้มา แปดพันหกร้อยสี่สิบ นะครับ โอ้โห เราจะสองแสนแล้วทุกคน สักไม้แล้วกัน อีกสักไม้ก็จัดให้ตามคำขอเนี่ยฮะ เออ แปดพัน ไม่เป็นหมื่นหกพันสี่ร้อยนะ โอ้โห ลิ้นพันลิ้นเปรี้ยงหมดแล้วนะ เจอดอกนี้เกมนี้ช่วงเวลานี้เข้าไปนะครับ เอาโอเคสำหรับวันนี้บังก็น่าจะพอใจอะไรนะทุกคนนะ ได้กำไรมาที่ สองแสนเจ็ดหมื่นสองพัน นะครับ เริ่มต้นกับทุน สามร้อย เท่านั้นเกมเสือนะ เออ bet ไหนได้แล้วขยับ bet นะ เล่นได้ bet ไปเรื่อยๆนะครับ เออ สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้บังด้วยนะ อยากให้บังรีวิวเกมไหน สามารถคอมเมนต์กันมาใต้คลิปได้เลยนะครับ สำหรับใครที่อยากได้ตารางกลุ่ม วี พี สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะ เออ เกมเดียวกันที่เดียวกัน คลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้บังก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ